สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนใบเฟิร์น พัสกรตอบแซบฟาดปากคนว่า GOT เซเว่น วงแตกหมดสัญญากับค่าย เจ วาย พี ทั้งเจ็ดหนุ่ม GOT เซเว่น ต่างแยกย้ายไปเติบโตมีเส้นทางชีวิตของตัวเองและทำเอาแฟนๆอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อจู่ๆแบมแบมได้ทวิตข้อความระบายความในใจว่าทำไมคนไทยเราชอบดูถูกกันหลายครั้งแล้วแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจเราคนไทยบ้านเกิดเดียวกันแท้ๆแทนที่จะเป็นกำลังใจให้กันดันมาพยายามดึงคนของเราเองให้ตกต่ำลงอยากให้ภูมิใจและยอมรับความสามารถของคนไทยเราเองบ้างนะครับล่าสุดใบเฟิร์น พัสกรลูกสาวของตลกชื่อดังจตุรงค์มกจกแฟนคลับตัวยงของ GOT เซเว่น ก็ได้โพสต์ภาพตนเองเบะปากแรงพร้อมข้อความเดือดว่า GOT เซเว่น เขาวงไม่แตกที่แตกคือปากมึงค่ะโนท่ามกลางแฟนๆนำภาพดังกล่าวไปแชร์สนั่นโซเชียลท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ